อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิลวันนี้ผมจะมาเสนอข้าวผัดในแบบสไตล์ซารานองข้าวผัดที่รู้สึกว่ามันง่ายๆไม่ต้องปรุงไม่ต้องแต่งเพียงแต่วัตถุดิบของคุณเนี่ยแม่งต้องมีคุณภาพนิดนึงแหละวันนี้สำหรับผมจะเป็นทำเป็นข้าวผัดเหมือนกับเยาวราชอย่างวันนี้ผมมีในเรื่องของมีดอยู่ไหนเฮ็ดหยิบมีดให้หน่อยดิโคตรเหนื่อยว่ะมึงไม่ช่วยกูเลย มีดรอยข้าวโพดของเมนูที่แล้วสะบัดทิ้งไป สำหรับเชฟทุกอย่างคือวัตถุดิบ
เดี๋ยวก็เสียบเดี๋ยวก็เสียบมือ
โอเควันนี้ผมมีเนื้อโคขุนเชียงนะเนื้อโคขุนเชียงของสินธรสเต็กเฮาส์เนื้อโคขุนเชียงของสินธรสเต็กเฮาส์แล้วก็ไส้กรอกเนื้อโคขุนของสินธรสเต็กเฮาส์ไส้กรอกโคขุนไส้กรอกเนี่ยมันจะผสมไปด้วยเนื้อซะเป็นส่วนหลักผมก็เลยจะเอามันมาทำเป็นข้าวผัดแล้วก็อีกอันนึงคือแหนมเอ็นไก่อันนี้เป็นส่วนที่จะกรุบกรุบเลยเฮ้ยเป็นแหนมเอ็นข้อไก่ของสินธรดังนั้นไอ้พวกเนี่ยผมจะเอาไปทอดให้กรอบความเป็นกระเทียมเขาเรียกอูมามิในส่วนของพวกเนี่ยมึงอย่าหาไอ้เฮ็ดไอ้เอ้ย แม่งเอ้ยให้กูพูดเดียวความเป็นอูมามิอย่างเอ็นแหนมข้อไก่เนี่ยมันจะมีเรื่องของข้าวด้วยมันก็จะเปรี้ยวๆให้รสชาติความเปรี้ยวใส่ไปปริมาณที่พอเหมาะนะอันนี้มันเหมือนกับเป็นข้าวไส้กรอก mix ถ้าเปรียบเป็นอาหารประจำพื้นถิ่นของทางภาคเหนือก็จะเป็นแกงโฮะแต่ว่าเราทำแบบว่าเป็นอะไรที่มันมีเอกลักษณ์ให้มันเป็นกิมมิคของซารานองก็คือเอาทุกอย่างรสชาติของทุกอย่างเนี่ยผสมปนเปกันไปหั่นซอยแบบว่าที่คุณต้องการเลยนะ ใส่เข้าไปทีนี้ผมจะเชื่อมด้วยเนยนิดนึงให้มันหอมอาหารทุกประเภทอ่ะมันจะมีตัวเชื่อม
เชื่อมอะไรวะ
มีตัวเชื่อมให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันเฮ็ดถ้าจะต้มตัวเชื่อมของมันก็คือน้ำผักเนื้อสัตว์ถ้าจะผัดเนี่ยตัวเชื่อมของมันก็คือน้ำมันกระเทียมทำให้ผัดไม่ใช่ตรรกะนี้อย่าไปจำนะอันนี้อาจจะผิดอีก <laughs> ความเนยมันจะหอมมานิดนึง เนยไม่พอละต้องเอาน้ำมันใส่หน่อยระหว่างเนี้ยผัดให้มันเข้ากัน หอมเชียร์ผมมีเคล็ดลับก็คือจะเอาน้ำพริกแม่นุชใส่ไปนิดนึงนะเฮ็ดใส่น้ำพริกแม่นุชไปนิดนึง เรียกรสเขาเรียกว่าเรียกรสเผ็ดขึ้นมาหน่อยหนึ่งน้ำพริกแม่นุชเอาไปผัดข้าวก็ได้นะ
ข้าวผัดน้ำพริกงั้นน่ะ
ข้าวผัดน้ำพริกเสร็จเด็ดเลยน้ำส้มบ้านไร่นิดนึง
ใส่ไหม
พี่ดีอะ น้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดเฮ้ยหอมเลยว่ะ เนี่ยมีน้ำส้มบ้านไร่แล้วก็นี่ฮาบิบโตเบ้อยู่ข้างบน เห็นยัง เห็นยังเห็นมึงเห็นปะ
เห็นแล้ว
เออฮาบิบโตเบ้ ข้าวผัดถ้าเป็นของจีนของเยาวราชของคนจีนเนี่ยเขาจะแห้งๆเชงๆเราจะไม่ใส่อะไรเลยนะโซเดียมต่างๆน้ำปลาอะไรเราไม่ใส่เลยของ
เพราะมันมีอยู่ในไส้กรอกอยู่แล้ว
มันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว มึงเห็นกระทะมันเยอะ
กระเด็นหมดแล้ว
เออขอโทษโทษโทษ มันไม่ทันเว้ยไฟมันร้อน โอ้ยหอมเลยปะ
หอมดิ
มันมีในเรื่องของน้ำพริกผมก็จะเอาผักใบเขียวแซมชะอมไปหน่อย มันไม่ยากเลยผมขอชิม ปิดไฟนิดนึงเดี๋ยวผมขอหาภาชนะนิดนึงแต่
แก้วเลยไง
ของเรามันจะพิเศษนิดนึง
<laughs> ทรงโคตรสูงเลย
มันเป็น portion ที่ค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วก็เฮ้ยง่ายแล้วสีสันนี่โคตรสวยงามเลย อย่าเพิ่งเปิดนะเฮดแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอหาอุปกรณ์ตกแต่งจานหน่อย
เรื่องโคตรเยอะเลย <laughs> กว่าจะได้แต่ละจานกว่าจะได้แต่ละเมนูเรื่องเยอะ <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้บอกให้ทำง่ายๆบอกให้ทำง่ายๆเจ้านู่นเจ้านี่มันตกแต่งนั่นใครก็ใส่กับละมุดอ่ะ
มันเป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเอาไว้ decorate ในการทำอาหาร
<laughs>
โอเคเนี่ยพอเราเสิร์ฟให้กับลูกค้าหรือคนที่เรารักอ่ะเราก็จะเสิร์ฟแบบนี้แล้วพอเราไปถึงครับเราก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยได้เว้ย
เป็นไง
นี่มันข้าวผัดคอนโดนี่
ใช่นี่แหละคือเมนูอีกเมนูหนึ่งที่เรารู้สึกว่าภูมิใจในการรังสรรค์ให้เขาเรียกว่ารวมมิตรหลายๆ element หลากรสชาติมีทั้งความเปรี้ยวความขมความหอมอยู่ในจานเนี่ย อาหารพวกนี้มันมาจากรากเหง้าของการที่เรายังไม่ดัดแปลงนั่นหมายถึงกิ่งก้านสาขาเนี่ยมันหมายถึงการเกิดแก่เจ็บตายและไอตัวเนี่ยมันหมายถึงเฮ้ยการมีชีวิตอยู่เขาออกลูกออกมาแล้วมันก็ได้อาหารจานนี้เป็น inspiration ของจานนี้ของผมโอ้
มีความหมายนี่หว่า
ยมีความหมายจะแดกได้หรือเปล่ากูไม่รู้ <laughs> เรามาชิมกันเลยดีกว่าคุณวาเฮดแล้วก็ที่ไอใส่มาเนี่ย
เอาออก
ก่อนที่จะกินเราทิ้งก่อน
<laughs> ใส่มาทำไมวะ
ทิ้งก่อน เฮ้ยมันได้ความมันจริง ผมยังไม่แตะปากอ่ะให้คุณชิมไม่ขี้หรอก ไอ้เหี้ยหล่นหมดแล้ว
เฮ้ยมันจริงๆได้มัน
นี่คือไก่เชียงของสินธร
เฮ้ยมีหวานเว้ย
มีหวานไงหวานเปรี้ยวเค็มหอมมันประมาณนี้เลยนี่คือสิ่งที่เรารังสรรค์ให้ขอบคุณที่ยีทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะฉันเหนื่อยเหลือเกินกับการทำเมนูแต่ว่าก็รู้สึกมีความสุขกับการที่ได้ทำแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิลล์เละ
อืม จะเละทุกเมนูไม่ได้นะเว้ย <laughs>